ตอนสดใสในวัยทีน วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอก ทำอย่างไรให้สดใสในวัยทีน นี่เลยเริ่มต้นด้วยการดื่มน้ำสักหนึ่งแก้วใหญ่ให้ชื่นใจ เป็นการเติมน้ำให้กับร่างกายเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้สมองปลอดโปร่งมากขึ้น ข้อต่อมาขอเวลา ห้า นาทีก่อนอาบน้ำ ออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆภายในร่างกาย วิธีนี้จะช่วยกระตุ้นร่างกายให้สดชื่นสดชื่น หลังจากนั้นก็อาบน้ำ สระผม แปรงฟัน ล้างหน้า เอ๊ะ ใส่บา Wacoal Campus แบบไหนดีนะ มั่นใจในวัยทีนแบบนี้แหละ พร้อมแล้วสำหรับทุกกิจกรรมสดใสไปทั้งวันเลย